ร้าน Rut shop นะครับ รับบริการเติมเกมนะครับ Dunk City Dynasty และเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายนะครับ มีระบบเว็บสามารถเข้าไปเติมโดยกรอก UID ได้เลย มั่นใจและปลอดภัยแน่นอน ร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องเรียบร้อย สนใจทักแฟนเพจหรือ add ไลน์ไปได้เลยกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ISO อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ comp buff กันไป buff กันมาข้า buff เองเอง buff ข้า comp ลับกินเกียนนะครับ เอาไว้ให้ทุกท่านได้เล่นกันนะครับผมขอตั้งชื่อ comp นี้ว่าโคตรมหาเทพ buff กันไปกันมานะครับผมซึ่ง comp นี้เนี่ยจะมีตัวละครอะไรบ้างและมันโกงยังไงมัน buff ยังไงมันโหดยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับซึ่ง comp ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือโจกิตมวยเลและก็เททัมครับ3ตัวนี้นะครับเป็น comp ที่บอกได้เลยว่าถ้าเจอใน rank อาจจะสยองตูดนิดนึงนะครับเป็น comp ที่โกงถามว่าโกงไหมจะโกงมากก็ต่อเมื่อทุกตำแหน่งเนี่ยเล่นเป็นกันหมดเลยนะครับมวยเลก็ต้องเล่นมวยเลเป็นโจกิตเล่นโจกิตเป็นเททัมเล่นเททัมเป็นนะครับถ้า3คนนี้เล่นเป็นหมดเลยจะเก่งและโกงมากๆคุยกันสื่อสารกันรับรองว่าโหดแน่นอนครับซึ่งความเก่งของ comp นี้ครับมันอยู่ที่การ buff 3แต้มกันไปกันมาครับ buff 3แต้ม buff 2แต้มนะครับ buff กันไปกันมาจนทำให้ stack เนี่ยมันเยอะมากๆแล้วแบบยิงลง3กันได้ทุกคนเลยนะ3ตำแหน่งนะครับซึ่ง comp นี้เนี่ยสามารถเอาตัวเททัมนะครับเป็นตัวทำแต้มหลักได้เลยนะครับหรือจะเป็นมวยเลก็ได้นะครับถ้าคุณกลัวว่าจะยิงไม่ลงคุณไม่ต้องกลัว เพราะว่านี่ครับผมมวยเลถ้าอัพ N2 นะครับสามารถส่งบอลให้ C หรือ PF นะครับจะทำให้เพื่อนคนนั้นที่เราส่งบอลให้เนี่ย mid-range เพิ่มอีก 10% และ 3 แต้มเพิ่มอีก 8% ยังไม่พอครับผมโจคิดนะครับเมื่ออัพ High Vision และอัพ3อันนี้ตันสุดนะครับจะทำให้เพื่อนที่รับบอลยิงแม่นอีก 10% และ 3 แต้มแม่นเพิ่มอีก 6% และเททัมครับผมถ้าคุณอัพขึ้น N2 เมื่อไหร่ครับจะทำการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ passive นะครับ stat ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นนะครับตาม passive ที่เราเก็บได้นะครับตันคือ 30 นะครับคือทำให้เพื่อนเนี่ยยิงแม่นวิ่งไวรีคือทุกอย่าง buff หมดทุกอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมและตัวเองครับผมพอเอา 3 อย่างนี้มาบวกรวมกันนะครับมันก็จะกลายเกิดเป็น comp ที่โคตรจะเกรียนโคตรจะ buff โคตรจะโกงนะครับผมเพราะว่าอะไรครับถ้าคุณเอาเททัมเป็นตัวทำแต้มหลักใช่ไหมครับเริ่มเกมมาให้โจกิตเนี่ยสกรีนให้มวยเลนะครับพอสกรีนแล้วมวยเลวิ่งออกมาปุ๊บถ้าไม่โล่งส่งให้เททัมพอส่งให้เททัมเกิดอะไรขึ้นครับ buff enchant ของมวยเลเมื่อส่งให้ PF หรือ center บวก 3 แต้มอีก 8% ให้ผู้รับบอลทำให้เททัมยิงแม่นขึ้นและจาก buff ของตัวเองอีกก็แม่นขึ้นไปอีกหรือถ้ามวยเลไม่ได้ส่งให้คุณเป็นโยกิตส่งให้คุณก็บวก 3 แต้มอีก 6% อีกครับถ้าโจกิตเป็นคนส่งให้เททัมนะครับผมหรือจะให้มวยเลส่งไปให้โจกิตยิง 3 แต้มก็ได้โจกิตส่งไปให้มวยเลยิง 3 แต้มต่างฝ่ายก็ต่าง buff กันไป buff กันมาทำให้ comp นี้นะอันตรายมากๆในการโดนยิง 3 แต้มนะครับมีตัว center โจกิตเอาไว้ rebound แถมมีเททัมเอาไว้ช่วย rebound ช่วยขัดขาช่วยบล็อกช่วยเล่นเกมรับคือ perfect มากๆ comp นี้ถ้าเล่นเป็นกันทุกคนนะครับและซึ่ง ID รองผมนะครับก็ได้มีเททัมมาแล้วนะครับตอนนี้แล้วเพื่อนผมก็มีมวยเลมีโจกิตแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่า comp นี้มันโหดจริงหรือเปล่า
เราก็ส่งจนกว่าจะโล่งกันแหละนะ
เดี๋ยวกูปิดบูเกอร์เองแต่จำไว้แล้วว่าเองถ้าจะส่ง buff ให้กูต้องอยู่ใต้แป้นใต้แป้น
มือเลยจำเป็น
ไม่โคตรมือใหม่อ่ะมือเอากลัวมาก โอ้โห
ปิดไอ้เหี้ยโบ๊กปิดไอ้เหี้ยโบ๊ก ไว้ก่อน ลง
ไม่ลง
อุ้ย ได้
สกี้นะ ไป
เอาไปแดก เรียบร้อย แบบเมื่อกี้เลยอิงมึงไปซ้ายกูไปขวาคนละทางให้มาร์กเลือกเอาอันไหนดูโล่งกว่ากัน เอาไปแดก <coughs> ไปทางนี้ เดี๋ยวกูไปเลย
อีอิงลึกๆนะ เพื่อน
สวย
โดนดิ
ไปกันไว้พวกเนี้ยอย่างเงี้ย
ไว้ก่อน มักยิง เอาไปบัฟ15บัฟ15ครับตอนนี้
อุ้ยฟ้าหัก
กูโคตรชอบเลยโบเกอร์อะ ลง กระเด็นขึ้นข้างบนเฉยเลย ถ้าตันก็แค่เข้าไปดัง
ไป
อ้าว กูแดงอะ <laughs> มันจะอุ้ยโหไปไม่ทัน sorry ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
อุ้ยสวย เป่งอะไม่ลงโอ้โหทำอย่างเท่เลยเฮีย กูทำโคตรเท่อะ โบง สวย ต้องมีเหนื่อยมีท้อ
โอ้เละ โอ้ช็อต
เหลือง
โอ้เละ
อิงสวยมันล้ม ยิง
โอ้โห
ได้บัฟ
โอ้เละ
จากโจกีดบัฟจากโจกีด
โอ้เละ
นี่ขนาดเซนเตอร์จำเป็นด้วยเนี่ย
ดู
ไอ้ยิงเล่นโจกิดไม่เคยเล่นโจกิดด้วยตาแรกเลยวะ
เออ เออดิ
ส่งได้อีก เอาปัง เรียบร้อย
โอ้โห
19แล้วตั้งแต่19แล้วไปกันต่อ ติวได้ไหมไม่ได้
โอ้มันวนอยู่ที่เดิม
เหลืองเหลืองเหลือง กู rebound ให้มาร์กิ้ง
ลง
accurate up accurate up ไป24แล้ว ชนทำอะไรไม่ได้ แดง ไม่ลง เอาไปก่อนเจอคอมนรกเอาไปก่อน มันจะกระพริบอะแล้วกดโดนเลย อย่างนั้นละ เอาไปก่อนเอา buff ก่อน
กี้ก็โล่งเมื่อกี้ก็โล่ง
อ้าวโดดไม่ได้เฉย ลง
เรียบ
ส่งจากใต้แป้นล่างนะกูว่ามุมขวาสุดอะ ไอ้ตัวนี้มันออฟหลังวะ เอามาร์ค
ไป
หลอก ส่งให้สุ
ไป
ลง
โง่
สวย
Pump fakes. That's a nice dish.
ได้
With the rack attack.
ไม่ทันละ
Every possession matters now. Blue arrow out. Shoots from way downtown. Not much time left now.
ได้
That's to be expected.
กูดังได้นะ
Shot clock winding down.
สองแต้มก็ได้
Shaking off on that one.
สวย
Secures the two-pointer. Time is running out. Sets a solid screen.
ลง
Three-pointer.
มาเดเอามาเรายืนบนป้อมปราการคู่เลย
Screens for Murray. Tatum
ยิงเลยเฮีย
Not much time left now.
ลงวะเยโดลงด้วยโคตรไกล
Tatum with a well-timed pick.
ไป โอ้สอง โอ้สามอุ้ยลงหมดเลยทุกคน
After getting the pass.
ตอนนี้ลูกแรกลงหมดเลยแล้วตอนนี้บัฟ11 11แล้วครับ บัฟแม่ง11แล้ว ตบโอ้ ไม่โดน
Ball. And we're underway. Jokic set the screens for Murray.
ครับ ไป
Screens for Murray. A wide
เอาไปก่อนหนึ่งลูก
Murray knocks down the three.
มันแม่นมากไปเลยแม่นมาก นี่กูฝึกมาแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหสองไม่ลงไม่ลงไม่ลง
Blew that one.
ไว้ก่อน
With the big rejection. Not much time left now.
เป้า ลูกส่งจากมวยเลย
Beautiful three. Jokic with the assist. The defender cannot keep up.
สวย
Winding down.
โอ้โห
Murray, 3 points off the board.
แม่นจัด
Blows by the
ไปอีกสวย
with a well-timed pick.
โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ย กูสกินให้นะ วิ่งไปซ้าย
Tatum setting a screen.
เมีย
A wide open three.
เป็นไงล่ะ
The three. Oh my goodness, what a move.
ฟับ ฟับเรียบร้อยสาดได้ทุกตัว
That's just
อ้าวกูสาดได้
Now that's what we call
ลงครับผม
Tatum hits it.
สองลูกติดส่งให้
Chance now.
ฟับ
Fires away. Time is running out.
โอ้ไกลเกิน
No good from the three-point line.
กูฉีกมาเอาเลย
Not much time left now.
ลง 3ลูกติด
Tatum knocks down the
เป็นยังไงครับผมสำหรับ comp นรก buff กันไป buff กันมานะครับโยกิตเททัมแล้วก็มวยเลนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่มันเล่นยากไปหรือเปล่าใช้ทำความเข้าใจแป๊บเดียวครับเล่นกับสกรีนโจกิตให้ได้นะครับมวยเลแล้วก็เททัมพยายามหา buff แต้มให้มันขึ้นเยอะๆนะครับพยายาม rebound พยายามบล็อกพยายามทำแต้มพยายาม assist ถ้าตัวเลขมันเยอะแล้วเนี่ยยิงยังไงก็ลงครับเพื่อนก็ยิงลงเราก็ยิงลงเพื่อนก็ buff เรานะครับคือโกงมากๆนะครับ comp นี้ก็ใครที่ชอบ comp ลับแบบนี้นะครับอยากเห็นมี comp ไหนอีกแนะนำหรือเปล่าลองเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือใครมี comp แนะนำสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวว่างๆผมมาหาแนะนำ comp ใหม่มาให้ทุกคนชมอีกแน่นอนนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบาย